แชมป์เป็นไงบ้าง แชมป์เป็นไงบ้างอยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย เฮ้ย ตกตกต้นไม้เหรอ ตกต้นไม้เหรอ รอแป๊บนึง เอาเอาพัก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 กดไว้ เอาพักกดไว้ห้ามเลือดไปก่อน เอาเลือดเต็มเลยโดนอะไรเนี่ย ตกต้นไม้เหรอ ตกต้นไม้เหรอ เดี๋ยวเอาพักกดไปก่อนพักกดไปก่อน เอาพักกดไปก่อน ตกต้นไม้เหรอเอากิ่งหมักผักหวานฮะ อ๋อน้องแชมป์ เมื่อกี้น้องแชมป์น่าจะตกต้นไม้ต้นเนี้ยครับ เป็นไรมากเปล่า กดไว้กดไว้ก่อนเดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อไปหาคนช่วยเฮ้ยเอาไงเนี่ยตื่นเต้น แชมป์เป็นไรป่ะเป็นไรป่ะเจ็บป่ะลูก เจ็บป่ะ เจ็บ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแชมป์เอาผ้ากดดูกดหัวไว้ แชมป์ เจ็บป่ะ กดดู เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อเก็บผักหวานก่อน แชมป์ ใจเย็นนะใจเย็น เดี๋ยวพ่อเก็บผักหวานก่อน เดี๋ยวน้องแชมป์น่าจะตกต้นผักหวานนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บผักหวานนะครับเดี๋ยวผมเก็บผัก สวัสดีครับผมแชมป์ปาโป่ง channel วันนี้มาเข้าป่ากันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมากับน้องแชมป์นะครับสองคน มาเก็บผักหวานนะครับ ตอนนี้ขี่รถขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้วครับ แล้วก็มาเปิดกล้องกันกลางทางนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อแล้วครับ อะไรอะ ตอนนี้ ตอนนี้เราขี่รถมาถึง ยอดเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะ ไหว้ครับขอพรเจ้าที่เจ้าทางกันนะครับ อันนี้ ไม้กั้นอาจารย์เดี๋ยวไม่ได้ยิน อันนี้ก็เป็นศาลเจ้าพ่อนะครับที่พวกเรานับถือนะครับ อันนี้ศาลเจ้าพ่อนี่ตั้งแต่สมัยที่ ปู่ย่าตายายเขามาทำเมืองแรกกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไหว้ขอ ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราวัดเรา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมเจอแล้ว
นี่ครับตอนนี้เรามาเจอต้นผักหวานแล้วนะครับ ตัวนี้อยู่ข้างทางนะครับ ตอนนี้เราให้น้องแชมป์ขึ้นนะครับ อันนี้นี่นี่โอ้ยอดกำลังแตกครับท่านผู้ชม อันนี้ครับยอดกำลังแตกนะครับโอ้ ยอดสวยๆเลยครับ นี่นะครับยอดแตกแตกแตกล่างยอดกำลังแตกแล้ว
เป็นตัวไหน
นี่นะครับยอดกำลังแตกครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับยอดอ่อนๆเลยครับ นี่ นี่ยอดอ่อนๆนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวนะครับเราจะน้องไม่ดูนี่ครับยอดอ่อนๆเห็นไหมครับอ่อนๆ จะย้อนแสงนะครับเพราะว่ามันถ่ายขึ้นไปบนฟ้า นู่นนะครับข้างบนมีนะครับเยอะแยะเอาแชมป์ขึ้นเลยลูก เอาเอาเอาตัวตรงในกระเป๋าเพาะ เดี๋ยวให้น้องแชมป์ขึ้นนะครับต้นนี้เดี๋ยวผมจะไปดูต้นอื่นนะครับ แชมป์ขึ้นเลย น้มลงมาก็ได้มั้งน้มแบบพ่อน้มเมื่อกี้นะไม่ต้องขึ้นหรอก
ไม่ใช่
ถึงว่า อ่ะถ่ายพ่อเดี๋ยวพ่อจะเก็บมันอย่างนั้นแหละเดี๋ยวผมสลับกันนะให้น้องแชมป์ถ่ายผม เดี๋ยวขึ้นน้องแชมป์เดินไม่ถึงนะ นี่เราโน้มมันได้นะครับไม่เป็นไรนะครับต้นไม่หัก นี่ยอดยังไม่มีใครเก็บเลยนะครับ คนแรก คลิปที่แล้วที่เรามากัน ที่มาเก็บผักหวานที่ฝนตก คลิปนั้นเราเนี่ยครับ ถ่ายถ่ายเห็นปะเห็นชัดปะ ย้อนแสงปะ
อืม
นี่ครับยอดกำลังกินนะครับ อ่ะอ่ะ คลิปที่แล้วฝนตกนะครับเราเก็บผักหวานได้หน่อยเดี๋ยวฝนตกนะครับคลิปนี้ก็เลยมาใหม่ครับ ทำใหม่ ถ่ายเห็นปะเห็นปะ เห็น
สะท้อนแสง
เห็นยอดปะ เห็นยอดปะถ่ายเตี้ยเห็นยอดปะ เห็นปะถ่ายให้เห็นพอแล้วถ่ายให้เห็นพอแล้ว นี่นะครับยอดกำลังแตกแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครเก็บครับ ข่าวลูกนี้ยังไม่มีใครมา
ไม่ชัดเลย สะท้อนแสง
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องถ่าย นี่ครับ อันนี้ต้นนี้ก็ผักหวานนะครับ ไฟไหม้ตายหมดเลยนะครับ นี่ นี่นะถ้าอันนี้ถ้าไม่ไฟไม่ไหม้นี่มันก็แตกยอดแล้วนะครับ นี่โดนไฟไหม้ตายแล้วเนี่ย ตอนนี้พอพอพอปากแล้ว ไม่มียอดนะ นี่ก็ยอดกำลังแตกเลยเห็นไหมครับ นี่นะครับยอดกำลังแตกนะครับ อันนี้ผักหวานนะครับเนี่ย น้องแชมป์ก็ไปเก็บต้นข้างล่างแล้วนะครับ นี่ต้นใหญ่ ยอดเยอะนะครับต้นนี้ อะไรครับ ฮะ เจออะไร น้องแชมป์เจอตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับข้างล่าง นี่ครับยอดสวยๆ มันย้อนแสง น้องแชมป์ขึ้นมาแล้ว แชมป์ทำอะไร เดี๋ยวให้น้องแชมป์เก็บต้นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเก็บ เดี๋ยวผมจะไปเก็บต้นใหม่ครับ เนี่ยอันนี้แชมป์เห็นปะข้างบนยอดเพียบเห็นปะ เดี๋ยวให้น้องแชมป์เก็บต้นนี้นะครับผมจะไปเก็บต้นใหม่แยกกันเก็บแล้ว อันนี้ก็ต้นหนึ่งนะครับ นี่ ไฟไหม้ตายแล้วนะครับเนี่ย ไม่มียอดเลยนะ มียอดกำลังแตกนะฮะ มียอดกำลังจะแตกนะครับไฟไหม้ นี่นะครับถ้าไฟไม่ไหม้ก็มียอดแล้วนะตอนนี้ นี่ครับนี่ครับผมเจอต้นใหญ่ครับเห็นไหมครับยอดเพียบเห็นไหมครับนั่นต้นนั้นนะ เห็นไหมครับนั่นนะ ยอดเยอะครับต้นนี้ โอเคไปกันเลย เดี๋ยวให้น้องแชมป์เก็บข้างบนนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บ ต้นนี้แยกกันเก็บ นี่นี่เห็นไหมครับ นี่ยอดยอด มีแต่ยอดทั้งนั้นเลยนะนี่ นี่ครับโอ้โหต้นนี้ยังเยอะครับ ดูนะครับเนาะยอดข้างบนพันกันเลยครับ เดี๋ยวจะโน้มลงให้ดู นี่นะครับยอดยอดทั้งนั้นเลยนี่ เห็นไหมครับยอดทั้งนั้นเลยนี่มีแต่ยอดยอด ฮะ โอเคครับโอ้โหยอดเยอะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับเดี๋ยวเพราะว่ามาแค่สองคนไม่มีคนถ่ายนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวผมเก็บต้นมันเสร็จเดี๋ยวถ่ายต้นใหม่ให้ดูนะครับ
ได้แล้ว ยังเก็บไม่เสร็จเลยเยอะเกิน
ตอนนี้ยังเยอะนะครับตอนนี้ ผมไม่เคยมามาคนแรกเนี่ย ก็จะได้เยอะหน่อย
นู่นแล้วก็ข้างล่างนู่นอีกต้นหนึ่ง แต่วันใกล้ตกดินแล้ว
แชมป์ อยู่ไหน เจอเปล่า เราเจอตรงนู้นต้นหนึ่งครับใช่ป่ะไม่รู้เดี๋ยวจะไปดู โอเคครับเดี๋ยวจะไปดูต้นกันนะครับใช่หรือเปล่า ไอ้ต้นนี้มันไม่ใช่นะครับ เห็นใบเขียวๆนึกว่าใช่ ที่เรามองไกลๆนึกว่าใช่นะครับอันนี้มาดูใกล้ๆไม่ใช่ นะใบเขียวๆไม่ใช่ต้นผักหวานนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาต้นใหม่ครับ ต้นนี้ไม่ใช่ ไฟไหม้ตายหมดเลยนะ อันนี้กำลังแตกนะครับเห็นไหมครับกำลังแตกมันยอดอ่อนเลย นี่กำลังแตกยอดอ่อนเลย ต้นใหญ่ไฟไหม้ตายแล้ว อันนี้นะ โดนไฟไหม้ตายหมดนะ อันนี้โดนฝนไปเมื่อคลิปก่อนนะครับที่ผมมาทำอ่ะ ที่โดนฝนฝนตกอ่ะ ใบไม้เริ่มเขียวแล้วเห็นไหมครับ ใบไม้ต้นไม้เริ่มเขียวแล้วครับ โดนฝนไป คลิปที่แล้วเรามาทำเก็บผักหวานโดนฝนนะครับ คลิปนี้เราก็เลยมาทำใหม่ โอเคครับเดี๋ยวเราเจอต้นใหม่เราจะถ่ายให้ดูนะครับ แชมป์ เสร็จยัง เสร็จแล้วมาทางนี้ ตอนนี้เราก็ หาต้นผักหวานไม่เจอแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องเดินดูเรื่อยๆนะครับต้นมันอยู่ตรงไหน แล้วตรงไหนมีต้นมั้ง บางแชมป์ก็เก็บฝั่งนู้นอยู่นะ บางแชมป์อยู่ฝั่งนู้นนะ อยู่คนละฝั่ง นี่ตอนนี้ผมมาเจอต้นแล้วครับ นี่ต้นไฟไหม้ฮะ นี่ครับนี่นี่ นี่ครับของจริงของแท้นี่เห็นไหมครับ ยอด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 นู้นครับยอด อันนี้ครับยอดนี่ นี่ยอดยอดยอดเห็นไหมครับเห็นไหมครับยอดโหอร่อยอร่อยอ่อนๆทั้งนั้นเลยครับโน่นโน่นโน่นมันยอดเลยฮะ อย่าย้อนแสงนะครับต้องขออภัย กล้องของเราไม่ค่อยดีนะครับ นี่ครับยอดเดี๋ยวน้องมาให้ดูใกล้ๆนี่ยอดอ้วนเห็นไหมครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตเก็บต้นนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเก็บไปได้ถ่ายด้วยนะครับเพื่อจะได้อรรถรสในการในการรับชม งั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมทำคลิปไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ นี่ครับยอดอ่อนๆอ่อน นี่ใช่ไหมครับเห็นไหมครับ นี่ครับอ่อนนะครับ ขอเก็บก่อนครับ ของผมก็จะมีช่อง Facebook นะครับ Facebook ก็ ชื่อช่อง Facebook นะครับสุภชัยกังพูนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามในเพจ Facebook ด้วยนะครับ ผมก็จะลงคลิป ควบคู่ไปนะครับ ใน Facebook แล้วก็ใน YouTube นะครับใน TikTok ก็จะเป็น แชมป์ปาโป channel เหมือนกันครับใน TikTok ของผมก็จะมีสามช่องทางนะครับติดตามผมได้นะครับสามช่องทาง โอเคนะครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปตามหาน้องแชมป์ก่อนแล้ว น้องแชมป์อยู่ฝั่งนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปตามหาน้องแชมป์กันนะ เดี๋ยวจะไปตามหาน้องแชมป์กันนะครับน้องแชมป์ น้องแชมป์ แชมป์อยู่ไหน เดี๋ยวน้องแชมป์ แชมป์อยู่ไหน แชมป์ไปไหน เอ้าแชมป์ แชมป์ไปไหน เฮ้ย ไอ้แชมป์ไปไหน แชมป์ไปไหน
ไม่เป็นไร
เฮ้ย ตกต้นไม้ เฮ้ยแชมป์อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉย เอ้าตกต้นผักหวานละแป๊บนึงแชมป์เฮ้ย เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวรอแป๊บนึงแชมป์เป็นไงบ้าง แชมป์เป็นไงบ้างอยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย เฮ้ย ตกตกต้นไม้เหรอ ตกต้นไม้เหรอ รอแป๊บนึง เอาเอาพัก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 กดไว้ เอาพักกดไว้ห้ามเลือดไปก่อน เอาเลือดเต็มเลยโดนอะไรเนี่ย ตกต้นไม้เหรอ ตกต้นไม้เหรอ เดี๋ยวเอาพักกดไปก่อนพักกดไปก่อน เอาพักกดไปก่อน ตกต้นไม้เหรอเอากิ่งบักผักหวานฮะ อ๋อน้องแชมป์ เมื่อกี้น้องแชมป์น่าจะตกต้นไม้ต้นเนี้ยครับ เป็นไรมากเปล่า กดไว้กดไว้ก่อนเดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อไปหาคนช่วยเฮ้ยเอาไงเนี่ยตื่นเต้น แชมป์เป็นไรป่ะ เป็นไรป่ะเจ็บป่ะลูก เจ็บป่ะ เจ็บ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแชมป์เอาผ้ากดดูกดหัวไว้ แชมป์ เจ็บป่ะ กดดู เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อเก็บผักหวานก่อน แชมป์ ใจเย็นนะใจเย็น เดี๋ยวพ่อเก็บผักหวานก่อน เดี๋ยวน้องแชมป์น่าจะตกต้นผักหวานนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บผักหวานนะครับเดี๋ยวผมเก็บผักไป แชมป์เดี๋ยวก่อนนะ กดไว้กดไว้กดไว้แชมป์กดไว้ น้องแชมป์ตกต้นผักหวานนะครับทุกคน เดี๋ยวรอแป๊บนะ เต็มแล้ว เลือดเต็มก้อนหินเลยนะเลือดเต็มพื้นเลยแชมป์ลุกขึ้นนะลุกขึ้นมาบาลุ ขึ้นมาบา มาลุกขึ้น มาลุกขึ้นมาบาลุ เฮ้ย ลุกขึ้นมาบา มา ไปไปไป เฮ้ยผักหวานนี่ยอดมันคือได้วะมาเก็บผักหวานกัน ยอดอ้วนๆ ใช่ป่ะ มึงฉันเย็บยังไง
เรียบร้อย
ไปเดี๋ยวพ่อพากลับบ้าน ทุกคนครับน้องแชมป์พอแตกครับ เดี๋ยวผมจะพาน้องแชมป์กลับบ้านกันนะ โอ้ยเดี๋ยวผมแชมป์แชมป์ ผมไม่ได้เห็น ไปเดี๋ยวผมชาน้องแชมป์กลับบ้านกันนะ แชมป์เป็นไงบ้างป่ะ แชมป์เอาพักกดไว้กดไว้จับกดพ่อพ่อไว้นั่น เดี๋ยวพ่อจะพากลับบ้าน โอ้ยระวังระวัง มึงปีนลุกโอ้ยโอ้ย ลองลองยินเยอะ ทุกคนครับน้องแชมป์น่าจะตกต้นไม้ครับพอดีเราเก็บไว้คนละต้นนะครับ เจอน้องแชมป์เมื่อกี้นี่ นอน เลือดอาบเต็มหน้าเลยครับตอนนี้ผมเอาภาพปิดหน้าไว้นะครับ เดี๋ยวผมห้ามเลือดก่อนครับ เดี๋ยวพาผมเดี๋ยวผมจะพาน้องแชมป์กลับบ้านกันครับ แชมป์กดไว้ลูกกดไว้ กดไว้ห้ามเลือดไปก่อน ห้ามเลือดไปนะ ยังไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง เดี๋ยวเสื้อพ่อไม่เป็นไรให้มันเลอะไปเลยโอเคเดี๋ยวพ่อไปเอารถกันนะอยู่ตรงนี้นะ ไปไปนั่งรอว่าตรงนี้ นั่งรอว่าเดี๋ยวมันตรงนี้ เดี๋ยว นั่งรอว่าตรงนี้นั่งรอว่าตรงนี้ นั่งรอทิ้งก้อนหินไว้ทิ้งก้อนหินเออเออกดไว้ กดไว้เดี๋ยวพ่อจะไปเอารถกันเสื้อพ่อเลอะหมดละโอเค อ่ะกดไว้กดไว้ตรงนี้นะ กดไว้ กดไว้ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้เดี๋ยวพ่อมารับนะพ่อไปเอารถกัน เนี่ยเลือดเต็มเลย อยู่ตรงนี้นั่งรอพ่อตรงนี้นะ รอพ่อตรงนี้อย่าไปไหนนะเดี๋ยวพ่อมาหาไม่เจอ มา เดี๋ยวผมต้องไปเอาเดี๋ยวผมต้องไปเอาเครื่องกันนะ ทุกคนครับผมผมมากับน้องแชมป์สองคนนะครับ นี่ น้องแชมป์น่าจะตกต้นไม้ครับ หัวน่าจะแตกครับ เลือดเต็มมือเลยครับ เดี๋ยวเราพาน้องแชมป์กลับบ้านกันนะครับ ไปครับ ผมจะเดินไปเอารถเครื่องแล้ว ผมจะเดิน ถึงเรือเครื่องแล้วนะเดี๋ยวผมขออนุญาต เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะครับ แชมป์เป็นไงบ้าง ฮะ ไปขึ้นรถไป ไปขึ้นรถไปเป็นไงบ้างไปปะ คนไว้คนเอาไว้ห้ามเรียกด้วยกัน ไป ไปขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถขึ้นไปนั่งเลยขึ้นไปนั่งเลยเดี๋ยวพ่อไอ้นี่ ไป ไป นั่งดีนั่งดีกดแผลไว้ กดกดแผลไว้ กดไว้แน่ๆนะทำไว้กดไว้สองมือเลยมันจับรถไม่ตกอ่ะเพราะขับรถ เพราะขับรถไอ้เนี้ยไว้ใจพอได้ โอเค แซมกดหัวนั่นแหละ ไอ้อ่อนนั่นนะเขาจะกลับมาก้มหัวเลย ก้มหัวเลยก้มหัวเลย ถ้าปิดหัวไว้ ทางก็ไม่ดีแล้วนะครับ แซมพ่อลงไปได้พ่อขับไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงพ่อไม่ได้ละเดี๋ยวผมขอปิดเดี๋ยวผมขอปิด คลิปตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าผมขับรถแล้วก็ถ่ายคลิปไม่ได้นะครับต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ต้องไปหันน้องแชมป์กลับบ้านกันนะไม่ใช่เลือดไหลไม่หยุดเลยครับ โอเคนะครับ ผมขอปิดคลิปนี้ไปเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าจะกลับบ้านถ่ายไม่ได้แล้วนะครับไม่มีคนถ่ายนะครับ โอเคครับสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ